ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตแผนแรแผนเด็ดทุกคนหรือว่าแผนแปลกแผนใหม่สัปดาห์ล่าสุดหรือว่าสัปดาห์ปัจจุบันทุกคนก็จะมีแผนรูปแบบไหนกันบ้าง หรือว่าแผนที่ทุกคนตามหานะครับย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างหรือทีมไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันทุกคนก็เริ่มที่อย่างแรกนะครับ เข้ามาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับทีมแรกนะครับ กดมาที่ทวีปของ ยูโรก็ทุกคน แล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับ จากนั้นก็กดไปที่ทีมชาติของโปแลนด์ทุกคนหรือว่าทีมชาติของ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทุกคนนี่เลยนะครับ เป็นทีมชาติโปแลนด์นะทุกคน และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับไปที่หน้าแรกทุกคนหรือว่าหน้าจัดทีมหรือการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมเลยนะครับ มาทุกคน และเมื่อถึงหน้านี้นะครับ กดไปที่โค้ชและเปลี่ยนแผนกดไปที่ default นะครับ จะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะทุกคน มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะผมแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมแล้วก็กองกลางยืนกันแน่นมากๆเลยนะครับ มีทั้งกองกลาง ดี เอ็ม เอฟ ทุกคนสามารถปรับได้ทั้ง ดี เอ็ม เอฟ และก็ ซี เอ็ม เอฟ เลยนะครับ แล้วก็มีปีกต่ำซ้ายขวาทุกคนปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าหนึ่งตัวนะครับ เป็นแผนที่กองกลางแน่นมากๆทุกคนแล้วก็กองหลังก็แน่นมากๆเลยนะครับ ปิดท้ายด้วย กองหน้าตัวเป้าแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นแผนที่เหมาะสำหรับการโต้กลับทุกคนหรือว่าการโยนบอลยาวหรือว่าการเล่นบอลยาวอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ของทีมชาติโปแลนด์นะครับ ก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนของทีมชาติโปแลนด์นะทุกคน ก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ มาดูกันต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันทุกคนก็มาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะทุกคน เข้ามาที่ user information แล้วก็ Dream Team นะครับ และเมื่อกดเข้ามาก็มาเริ่มทุกคนทำการเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ทุกคนกดไปที่ ทวีปของ เอเชียทุกคนแล้วก็จากนั้นก็กดไปที่ J League สองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่สโมสรของเซนไดครับทุกคนหรือว่าสโมสรที่สามเลยนะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปทุกคนกลับไปที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนี่นะครับ เนี่ยทุกคนมาที่หน้าแรกนะครับผมก็กดไปที่ game plan นะครับ จากนั้นก็เมื่อถึงหน้านี้นะครับกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและก็ default นะทุกคน กดไปเลยนะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะทุกคนสำหรับแผนของ สาม สอง สี่ หนึ่งนะทุกคน มีเซนเตอร์แบ็กสามตัวนะคนกองกลางสองตัวนะครับแล้วก็มีวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับรวมไปถึงกองกลางตัวรุกอีกสองคนนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าหนึ่งคนนี่นะครับเป็นแผน สาม สอง สี่ หนึ่งนะทุกคนก็ เป็นอีกหนึ่งแผนที่เปิดโหม่งก็ค่อนข้างดีนะคนแล้วก็ต่อบอลก็ค่อนข้างมันนะครับเพราะว่าตรงกลางมันแน่นมากๆทุกคนรวมไปถึงมีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำด้วยนะทุกคน เปิดโหม่งมันแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อบอลก็มันแน่นอนเพราะว่ามีทั้งกองกลางตัวรับและก็กองกลางตรงกลางและก็กองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ไปหามาเล่นกันได้ครับสำหรับสโมสรของเซนไดนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อสโมสรต่อไปกันเลยคนก็มาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ทุกคนกดมาที่ทวีปของ เอเชียเหมือนเดิมครับทุกคน แล้วก็กดไปที่ เจ League สองเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาทุกคนมาหาที่สโมสรของ เนี่ยทุกคน ยามากุชิ เอฟ ซี นะครับและเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปเดิมทุกคนก็คือกลับไปที่หน้าแรกนะทุกคนแล้วก็กดไปที่การเปลี่ยนแผนหรือว่าการจัดทีมของเรานี่นะครับ เนี่ยทุกคนและเมื่อถึงหน้านี้นะครับกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง เช่นกันนะทุกคน ก็สำหรับแผนนี้นะครับมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแล้วก็มีกองกลางสามตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับ และต่อมาเป็นในส่วนของ วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นแผนของ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะทุกคน ก็ยืนกันแบบนี้เลยนะครับเป็นแผนที่เหมาะสำหรับสายเปิดโหม่งนะทุกคนเพราะว่ามันมีปีกต่ำซ้ายขวานะครับก็หาปีกต่ำที่เปิดโหม่งดีๆทุกคนหรือว่าสไตล์ของ Cross Specialist นะครับ ก็บอกเลยว่าเหมาะแน่นอนสำหรับแผนนี้นะครับก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อแผนต่อไปกันเลยก็ไปกันแบบไวๆเลยเลยกันนะครับก็มาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะทุกคน กดมาที่ Dream Team นะครับ จากนั้นก็รอบนี้ทุกคนกดไปที่ทวีปของ North Central America คนกดมาที่ที่สองนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่สโมสรของ เนี่ยคนเลื่อนลงมาเลยนะครับ กดไปที่สโมสรของซานอันโตนิโอ เอฟ ซี นะทุกคน นี่เลยนะครับแล้วก็เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็ตามสเต็ปเดิมทุกคนกดไปที่หน้าแรกหรือว่ากลับไปที่หน้าแรกของเรานะครับแล้วก็กลับไปที่การจัดทีมหรือการจัดแผนของเรานี่นะครับ นี่ทุกคนกดมาที่ game plan นะครับและเมื่อถึงหน้านี้กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default นะทุกคน ตามนี้ตามสเต็ปเดิมเลยนะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ ห้าสี่หนึ่ง นะทุกคนก็คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงเป็นกองหลังห้าตัวนี่นะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวทุกคนแล้วก็มีปีกต่ำซ้ายขวาปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผนหลังห้าที่คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นแผนหลังห้านะทุกคน ก็มีใครอยากลองเล่นแผนนี้กันบ้างหรือว่ามีใครชอบแผนนี้กันบ้างก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับเกมรับแน่นแน่นอนคนเลยก็เปิดโหม่งก็มันแน่นอนนะครับสำหรับแผนของ ห้าสี่หนึ่ง ตามนี้เลยนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นหรือว่าใครที่กำลังตามหาอยู่ก็อย่าลืมไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับสโมสรอันโตนิโอ เอฟ ซี นะทุกคนตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับสำหรับกองกลางนะทุกคนถ้าปรับเป็น ดี เอ็ม เอฟ ทุกคนจะกลายเป็น ห้าสองสองหนึ่ง นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ซี เอ็ม เอฟ ก็คือจะเป็น ห้าสี่หนึ่ง นั่นเองนะครับ ประมาณนี้คนสำหรับแผนนี้ก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ ไปต่อกันแบบไวๆทุกคนมาที่สโมสรต่อไปกันเลยแล้วกันนะทุกคนก็มาที่การเปลี่ยนสโมสรหรือว่าการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมครับกดเข้ามาที่ดีมทีมทุกคนแล้วก็รอบนี้นะครับ ไปที่ทวีปของยูโรก็ทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่ ลีกวันยูเบเอสทุกคนหรือว่าลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาทุกคนกดไปที่สโมสรของ นี่ทุกคนเป็นสโมสรของ Angers เอส ซี โอ นะทุกคนตามนี้เลยนะครับเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าแรกคนหรือว่ากลับไปที่การจัดทีมหรือการจัดแผนของเราตาม step เดิมเลยครับ มาทุกคนที่หน้าแรกนะครับแล้วก็กดไปที่ game plan ของเรานะทุกคน ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วนะครับกดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default ทุกคนจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ ห้าสามสอง นะทุกคน ก็เป็นแผนหลังห้าเหมือนกันนะครับมีกองหลังเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลางตัวรับหนึ่งตัวคนแล้วก็กองกลางตัวรุกนะครับสามารถปรับได้ทั้ง เอ เอ็ม เอฟ และก็ ซี เอ็ม เอฟ เลยด้วยกันนะทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ อันนี้คือแผน ห้าหนึ่งสองสอง คนหรือว่า ห้าสามสอง นี่นะครับถ้าเราปรับเป็น ซี เอ็ม เอฟ ทุกคนจะกลายเป็นแผน ห้าสามสอง นะครับแต่ว่าถ้าเราปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ หรือว่ากองกลางตัวรุกทุกคนจะกลายเป็นแผน ห้าหนึ่งสองสอง ทันทีนะครับก็มีใครอยากลองเล่นแผนนี้กันบ้างหรือว่ามีใครกำลังตามหาแผนนี้กันอยู่บ้างก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ ห้าหนึ่งสองสอง หรือว่า ห้าสามสอง นั่นเองนะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับกดเข้ามาที่ดีมทีมกันทุกคน แล้วก็จะอยู่หน้านี้นะครับให้ทำการกดไปที่ทวีปของ North Central America คนก็กดไปที่อันที่สองเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาที่สโมสรนี้ทุกคนสโมสรของ Republic นะทุกคน เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าแรกทุกคนหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตาม step เดิมทุกอย่างเลยนะครับ กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default คนจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สามสี่สามนะทุกคนหรือว่า สามสองสองสาม แผนปราบ meta ในภาคที่แล้วนะทุกคน มีเซนเตอร์แบ็กสามตัวนะครับผมแล้วก็กองกลางสองตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับ ต่อมาเป็นปีกต่ำซ้ายขวาเป็นคนกองหน้าตัวต่ำสองตัวนะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน เป็นแผน สามสี่สาม หรือว่าแผนของ สามสองสองสาม นะทุกคนหรือว่าเป็นแผนของปราบ meta ในส่วนของภาคที่แล้วหรือว่าภาคของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็มีใครชอบเล่นกันบ้างหรือว่ามีใครอยากลองเล่นกันบ้างก็ไปหาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปกันต่อทุกคนมากันแบบไวๆเลยเลยกันนะครับ กดเข้ามาที่ Extra คนการเปลี่ยนทีมหรือการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับเข้ามาที่ Extra แล้วก็ User Information แล้วก็ Dream Team นะทุกคน รอบนี้ทุกคนกดไปที่ทวีปของ เซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับ กดไปที่ทีมชาติของปารากวัยพวกนี้ก็คือ บอกเลยว่าเป็นแผนฮิตแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ทุกคนก็กลับมาที่หน้าแรกหรือว่าการจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนะครับ มาทุกคนกดเข้ามาที่ หน้าแรกเหมือนเดิมหรือว่า eFootball World นะครับกลับไปที่เกมแผนครับทุกคน จากนั้นก็กดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับ ได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะทุกคน ก็เป็นแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆครับมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ กองกลางตัวรับสามารถปรับได้ทั้ง ดี เอ็ม เอฟ และก็ ซี เอ็ม เอฟ เลยนะครับแล้วก็ต่อด้วยกองกลางตัวรุกปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ และก็ ซี เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะครับ ต่อมาปีกต่ำซ้ายขวาทุกคนปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับเป็นแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆและคนพวก rank สูงๆชอบเล่นกันมากๆเลยครับสำหรับแผนนี้แผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ ต่อมาแผนสุดท้ายของคลิปนี้ทุกคนมาดูกันต่อเลยเลยกันนะครับ กดเข้ามาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนสโมสรกันเหมือนเดิมทุกคนกดไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาติครับทุกคน จากนั้นก็กดไปที่ทีมชาติของสวีเดนนะครับหรือว่าทีมชาติของ สลาตันอิบราฮิโมวิชนะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็กลับมาที่การจัดทีมหรือการจัดแผนของเราทุกคนกดไปที่ default นะครับได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ สี่ สี่ สอง นะทุกคน ก็สำหรับแผนนี้นะครับก็คล้ายๆกับ สี่ สอง สี่ นะครับแต่ว่ามันเป็นปีกต่ำนะทุกคนสำหรับ สี่ สอง สี่ ก็คือจะเป็นปีกสูงนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นปีกต่ำนะทุกคนเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง หรือว่า สี่ สอง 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 นะทุกคน ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลางสองตัวแล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำนะทุกคนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้หรือว่าแผนแรกต่างๆใหม่ล่าสุดที่มาทำการนำเสนอและก็แนะนำให้นะครับทุกคนก็ชอบแผนไหนกันอยู่บ้างหรือว่ารอแผนไหนกันอยู่บ้างอยากให้แผนไหนกลับมาในเกมกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ